เติม เติมครับ
สวัสดีครับพี่
เติมเป็นแน่เลย
เป็นไรอีดอก
เฮีย เป็นคนสวย ใช่ไหมเติมอ่ะ
เป็นไรอีดา เป็นไรกูอีดอก ว้ายคุณแม่ค่ะ
Someone has been here.
ไอ้เฮีย เว้ย
โอ้ยตีกูด ไอ้พี่จะตีกูยิงกูไม่ได้ แตกแน่แตกแน่หลบก่อนหลบก่อนหลบก่อน หลบมาหิวเลือดกัน
ไอ้ที่นี่เหลี่ยมไอ้สัส
เดี๋ยวมึงดูเดี๋ยวมึงดูสเต็ปกู ทีมยังไงก็ตายเฮียกูบอกเลย
อะไรกระโดดทำไมกระโดดอย่างโง่ไอ้เหี้ย
เรื่องกู ฟิล์ม
ไอ้น้องหญิง เฮ้ยไปกระโดดกัดคอมัน เฮ้ย คอมันหมาเติมไม่ไป เติมเป็นโง่ไอ้เหี้ย บ่น
อืมอืม อืม
ไอ้โง่เติมแพ้ไอ้เหี้ย
อืม อืม
ไอ้โง่ไอ้เติมแพ้
ไอ้เหี้ยฟิล์มฆ่ากู ไอ้ฟิล์มฆ่ากู ไอ้ฟิล์ม
เฮ้ยเติมอยู่ไหนวะ
มึงฆ่ากู มึงฆ่ากู
Retreat! No lingering!
มึงฆ่ากู
สุดปังว่ะ
มึงฆ่ากู
ที่ไหนอะเติ
ไอ้จอม
ม
จอม ไปคาเฟ่แมวกับพวกไอ้หนาวหนาวไหม ไอ้หนาวไอ้กัดอะไรพวกเนี้ย ไอ้เหี้ย ตายเลยสอง
เมียว ว้า สุดปังวะ ไอเติมอยู่ไหนวะ ไม่ใช่
ว่าไงไอ้ฟิล์ม
สุดปังว่ะ มึงแม่ง
กูไม่ กูมีดาบด้วยแหละกูไม่อยากจะโม้กูฆ่ามึงป่ะเนี่ย
ไม่รู้อ่ะมึงไม่ได้ฆ่ากูอ่ะแต่กูกำลังจะฆ่ามึง
เปิดไมค์ออน เปิดไมค์ออน
กูไม่รู้แต่มึงฆ่ากู แน่นอน
Turn on voice chat.
กูไม่รู้แต่มึงอยู่ไหน
กูอยู่ บ้านไอ้กาย
ควายไม่ได้ถามว่ามึงอยู่ ในชีวิตจริง
ขอบคุณที่ชม
อย่าเบิดสิคะไอ้เต้า
ไอ้เต้าเฮีย
ไอ้เต้าเฮีย เฮ้ยเอ้ย
อ๋อ
ไอ้ตู้เหี้ย
อ๋อเสียงมึงนี่เนาะ
เอ้ย อุ้ย
อ๋อ
อืมเหย็ดแม่
แม่มัน
จริง เออแม่มันดิ
Rendezvous at sea!
อ่ะไอ้เฮีย มาให้มึงมา
เย้
ไอ้ฟิล์มมาฟิล์มมา ฟิล์มรีบเลื้อยมาหากู นี่
เฮีย
ดูกูอยู่กันเป็นแก๊ง
เกือบแตก
เฮียฆ่าตัวใหญ่ดิ โจโลมา เนาะ ห้าวอย่ามาห้าวที่บางปะกงกงกง อยู่ในแก๊ง
อืม
ฟิล์มมึงตายยังยัง
รู้เรื่อง ยัง แจ้งกูอะ
ไปไปตายไป
เฮ้ย
ไอ้เชี่ยนี่แม่งคุยว่ะ เรือเปล่าเรือ เด็กพี่ผม
เฮ้ยเติมอยู่กับได้อยู่กับเติมเหรอเนี่ย
เกือเปล่าเกือเปล่าถามเด็กพี่ได้ผมเฟี้ยวเปล่า เรือเปล่าเรือเปล่าถามเด็กพี่ให้ผมเฟี้ยวเปล่า
อืม อันนี้มึงเหรอไม่ใช่
ฟิล์ม
ตา
เกาะเข้าหน้าไปอีกโง่อ๋อนี่ฟิล์ม
เออ
มามึงมามึงมากูเนี่ยแหละบางละจันนี่เนี่ยกูอะชาวบ้าน
อื ม เฮ้ย
มาให้มา ให้มึงมาให้มึงมา
นอน
นอนเฮียอะไรไล่ฆ่ากูเอาไล่ฆ่ากูเอาเนี่ย
มึงดูเขา
ว่าไงน้องชาย ไม่ต้องมามองหน้าพี่ หันกลับไปเยี่ยวให้สบาย อีกแล้ว
นี่ตัวใหญ่ เอาตัวใหญ่ก่อน
เอาไอ้ทุยก่อนเอาไอ้ทุยก่อน
อืม
มาดิมาดิ
อืมเอาดิ
มาดิมาดิ
โอ้เฮีย
รอดักตรงบันไดแม่ง
เออ
โอ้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  โอ้ เชี่ยแล้วมึงกับกูสองตัว ไม่เออง่ายมายังไง มายังไง
อืมดีดีดี ดีดี
บาย <laughs> อู้
เฮ้ยอีกทีเดียวอีกทีเดียวอีกสองที
อู้
เอ้ยได้อยู
ไอฟิล์ม่ กูไม่ได้ทำเหี้ยอะไรแล้วปัจจุบันตอนนี้
<laughs> ได้อยู่ได้อยู่
เอ็ดลูกกวน
ก็